มื่อลงไปถึงระดับความลึก 160 เมตรเนี่ยก็จะพบกับพื้นที่ที่คล้ายกับทะเลสีเงินที่เป็นหมอกปกคลุมโลกด้านล่างเอาไว้นะทุกคนซึ่งเมื่อดำทะลุผ่านเข้าไปเนี่ยก็จะได้พบกับระบบนิเวศที่แปลกแตกต่างไปจากส่วนอื่นอย่างสิ้นเชิงมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆคล้ายกับหนอนพยายามวิ่งเข้าหาแสงไฟนับว่าเป็นสถานที่ที่แปลกแล้วก็สวยงามสำหรับนักดำน้ำมากๆเลยล่ะครับจนล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับทุกคนครูสอนดำน้ำชาวไทยก็ต้องมาเสียชีวิตในทะเลสองห้องแห่งนี้อีกรายหลังจากที่ดำน้ำลงไปใต้ทะเลสองห้องได้เพียงแค่20 นาทีที่ความลึกประมาณ 79.4 เมตรแต่สภาพร่างกายเนี่ยไม่สามารถรับแรงดันใต้น้ำได้และเสียชีวิตทั้งที่ยังขึ้นไม่พ้นผิวน้ำทั้งที่อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพปกติออกซิเจนยังคงเต็มถังทำให้เรื่องราวอาถรรพ์ของทะเลสองห้องแห่งนี้เริ่มเป็นที่สนใจของผู้คนมากขึ้นนั่นเองครับไม่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักดำน้ำจะมาจากสาเหตุใดก็ตามแต่ยังไงทะเลสองห้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหากเราไปท่องเที่ยวด้วยความไม่ประมาทเคารพต่อสถานที่และผู้คนทะเลสองห้องแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ทำให้เราสามารถซึมซับธรรมชาติที่แสนวิจิตรงดงามได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของสถานที่ที่ทั้งแปลกทั้งสวยงามทั้งลึกลับน่าค้นหาที่มีชื่อว่าทะเลสองห้องที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ